แหมมาถึงบ่อดินใหม่ครับ เราตัดต้นยางพาราออก เราจะมาเอาดิน ไปทำการวิ่งใส่ถนนแต่ว่า เออต้องรื้อตอยางให้เขาด้วยนะ <laughs> เออนี่ก็จะได้ตรงนี้แหละสักหน่อย พรุ่งนี้วิ่งสัก สี่สิบห้าสิบเที่ยวก็ยังโอเคนะครับ โซ่ผมเนี่ย มันบูทแตกนะครับที่มันดังตึงๆ <laughs> โอ้ ติดต่อโอ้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  อ๋อไปดินทราย ต้องปรับแต่ง เขาให้เกาเอาครับแต่ต้อง เก็บรากไม้หน่อยแหละ แต่ปรับพื้นที่ให้ด้วย ไม่รู้ไหนต่อ โอ้ตรงนั้นต่อ ต่อยาง อู้รากไม้เยอะมาก แล้วก็ทำง่ายอยู่แบบนี้ ง่ายเนี่ยหมายความว่าเอาไปลงถนนน่ะเกรดบด ดีนะครับมันเป็นดินทราย ดีกว่าดินเหนียวอยู่ดินเหนียวฝนตกใส่ก็โอ้จบเลย ไม่แน่นนะนี่ก็ไป เก็บรากเอา ก็เขาให้ดินนะครับแต่ว่าก็ให้ปรับพื้นที่ให้ด้วย เราก็จำเป็นก็ต้องเอา จำเป็นก็ต้องเอา ขุดเอาเลยไม่ได้ จำเป็นก็ต้องรื้อ รอออก กองกองไว้ก่อน แล้วก็ เอาสัก ลอกสักสามสิบเซน มันจะได้ ง่ายๆยี่สิบสามสิบเซนนี่แหละ ได้ตักง่ายหน่อยได้สักสามร้อยสี่ร้อยเที่ยวก็ ถือว่า ได้ ไปตะแลนเขาเลยวะ ได้ยังหรอ มันไม่ดินใส่ไม่ดินใส่ เออ ใส่กันแกนี่เขานี่ก็ได้แล้วนี่ถอยเขานี่คือจะเป็นตะไปตะไหนอยู่วะ <laughs>
ว่าเป็นก็เป็นแบบนั้น เหยียบมันแหน่นเลย
ฮะ
ย่างรถเหยียบแหน่น
อืม ใส่แน่นดีอยู่
ขนาดมองน้ำยังบ่ลุ่ม
เออ ผมละงงกับฝนนี่มาอีกแล้ว โอ้ย ตกดีแท้ เมฆก้อนเดียวนี่ทางนี้ก็แดดทางนี้ก็เมฆก้อนเดียวก็ปอกแป๊กปอกแป๊กเลยนี่ <laughs> เอา นี่ก็ไล่ น้ำไล่โคลนออกก่อน พรุ่งนี้ก็น่าจะ ได้วิ่งครับ พอได้ทำมาหากินกันไป เนาะ ไม่งั้นก็ ไม่เสร็จนะครับ ต้องวิ่งต้องทำบริษัทก็อยากเบิกตังค์ไอเราก็อยากได้เงินเหมือนกันแหละ เบิกได้งวดนี้สัก หน่อยพอได้หายใจต่อต่อลมหายใจกันไป สำหรับตัวเรานะสำหรับทีมงานเรา เอาสู้เหมือนเดิมครับทีมงานเราก็เอาเป็นกำลังใจให้ทีมงานอื่นด้วย อืม งานหน้าฝนมันก็อย่างนี้แหละ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะผม ถ้าเป็นหน้าไอ้นี่นะโอ้ดินเอามีคนจะให้เยอะแยะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตอนนี้ มันติดที่มันมีข้าวมี น้ำเนาะก็เลย ไม่ได้ของเขาเอาไม่เป็นไรตรงนี้ก็เอาได้อยู่ดินดีครับตรงนี้ ดินทรายดีอยู่แต่ว่ามีรากไม้ก็ต้องเก็บนะครับ พนักงานเก็บรากไม้เก็บเอาเองนั่นแหละเอา คนขับรถเกียร์รถบดนั่นแหละ ไม่มีอะไรผมก็ลงมาเก็บก่อน ต้องทำทุกหน้าที่ครับเพราะว่า เราไม่ใช่บริษัทใหญ่นะเงิน สายป่านไม่หนา อืมเอาจริงๆนั่นแหละสายป่านไม่หนา ไม่หนาเหมือนเขาอ่า หนาเหมือนเขาก็หนาเหมือนบริษัทใหญ่นี่ก็ จ้างจ้างจ้างอย่างเดียวไอเรามัน ทีมงานเราอยู่กันแบบครอบครัวเนาะ หกเจ็ดไอ้เราก็นำไปทำเองทำทุกอย่างทุกหน้าที่ <laughs> อยู่ผมต้องทำเป็นนะครับทำทุกอย่างเป็นเอา ก็อย่างว่า เรามัน ทุนน้อย เบี้ยน้อยหอยน้อยเออ <laughs> เอ้ดินดีครับ ขุดลงไปก็ดีอยู่ ตรงมีตอก็ก็ดีนะถือว่าดีเลยแหละท่านไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ จ้างขุดตอนะแต่ผมมาลอกเอาเนี่ยผมก็ขุดตอออกให้นะไม่ใช่ว่าลอกเอาแต่ดินแล้วก็ ลอกเอาแต่ดินแล้วก็ไปเลยนะ ไม่ใช่นะผม ขุดตอให้ด้วยก็ดีนะไร่ละ อย่างน้อยนะเขาวันคนละไร่ละสองพันห้าสามพันนะ หรือตอยางเลยนะผมขุดให้ฟรีๆนะ ก็ แลกแลกผลประโยชน์กันเราได้ดินนะเขาก็ได้ ได้ต่อเอาตอยางออกนะ ก็นี่น่าจะสักสิบไร่อยู่มั้ง ถ้าสิบไร่นี่ก็มีนะสองหมื่น สองหมื่นกว่านะโอ้ กบ กบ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  กบน้อย ไม่เอาหรอกตัวเดียว มันน้อย ถ้ามันหลายตัวนะเอาไปแล้ว <laughs> มันน้อยมันน้อย เดี๋ยวหาเงินก่อนนะลูกใจเย็นๆเงินออกรอดรอดนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนโซ่ให้ <laughs> หมดหมดครับช่วงนี้หมดหมดตังค์ตังค์ไม่มี อืมพูดกันแบบ จริงๆเนี่ยไม่โกหกไม่ได้ว่ารวยไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ช่วงนี้ไม่มีตังค์ มาบอกทีมงานบอกลูกน้องถ้าแกไม่มีตังค์นะจ๊ะช่วงนี้ กรอบกรอบเหมือนหมูเลย กรอบเหมือนหมูย่าง <laughs> ทำไป ไม่เป็นไร เอานี่แหละก็ก็เสนอแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ เราได้ดินเขาได้ตอ ออกได้ไล่ ได้ปลูกใหม่ ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมันก็ ลุ่มทางโน้นนะน้ำมันไหลลงทางโน้นก็จะทำไล่ระดับลงไปลอกเอาสักยี่สิบเซนก็น่าจะโอเคเกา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 เอา นะครับพอได้ดิน ได้สักสามสี่ร้อยเที่ยวก็ ถือว่า คุ้มอยู่หรอกเอาสู้กันไป ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะในช่องอุบลดัมซิ่งครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้หน่อยสำหรับทีมงานเราเนาะใจเอกหนุ่มพรขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณเป็นอย่างจัง <laughs> เอา คลิปนี้อำลามาจากพี่น้องเจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับโชคดีไม่ใช่ไปแล้วครับสวัสดีครับ